ว่าได้งบ90 กว่าล้านมาบายพาสน้ำ จากสี่เลนออกไปนะ
ครับ
บายพาสออกไปที่คลองห้วยส้มปล่อยเนี่ย แล้วก็ได้เครื่องสูบน้ำเพิ่มให้มัน4เครื่อง
ครับ
ได้เครื่องสูบน้ำเพิ่มให้
ระดับน้ำเริ่มข้ามถนนแล้วแบบแยกช้างเผือก
จ้างเพื่อครับเจ้านายครับ
น้ำจ้างเผือกก็คือน้ำของเปรม
ครับ
น้ำของเปรมนี่คือน้ำหัวสนามบินนะครับ
ครับ
แต่นี่เดี๋ยวมันมีปัญหา ก็คือที่ป่านั่นแหละ
อ๋อที่ของอันบ้านอันประตูปองฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปท่วมใน
ก็ต้องไป จุดข้อ กศน
พี่น้องบ้านแถวกศน
ครับ
แถวโรงเรียนนคสเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องไปดูแผงเลย
ครับผม อันจะได้พระท่าวันนี้ถ้ามีเหตุการณ์อย่างคืบหน้าก็ถ้าได้โอกาสถ้าเป็นบ่ไว้วางใจกับสวทก็คงจะเข้า สู่รายการเหมือนเดิมแต่ว่าผมว่าถ้าเฉพาะแบบสภาพแบบนี้ก็คงจะติดตามรับฟังตามผู้จัดรายการที่ต้องมีรายการแจ้งเตือนทุกๆชั่วโมงนะครับเนาะ
ใช่ควรต้องแจ้งเตือน
ครับ ครับเจิญ
ขณะนี้ผม
ถ้าจะได้ก็ขอเจิญนายกทุกๆต้นชั่วโมงนะครับเนาะรายงานนะครับเนาะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ข้อมูลมันบ่ค่อยนิ่งเนาะแล้ว
ครับ
เขามาแจ้งตอนเช้านี่ ก็ทุกคนก็ตื่นละอิสระเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้ทางสทเอกชัยก็คือเตรียมเครื่องเสียงไว้
ฮะ
ถ้ากำเดี๋ยวผมจะเข้าไปเตือนทางเครื่องเสียง
ครับ
คำหนึ่งตามชุมชนที่เขาไปได้ฟังวิทยุอย่างพวกนี้อาจจะได้
ครับ ครับได้ครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ
ครับท่านนายกครับจะได้ก็ถ้าจะได้ก็ทุกๆชั่วโมงนะครับจะขอแรงให้ท่านนายกได้ช่วยรายงานนะครับเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับนายกสุรพลเทียนสูตรครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านเอาละครับพี่น้องครับตอนนี้สภาพน้ำก็ยังคงอยู่โจกดีว่าตัดเหนือยังไม่ไข่ตกหนักนะครับผมขอพักเรื่องนั่งไปสักคำหนึ่งนะครับก็มีประกาศนะครับ ฝนตกหนักในภาคเหนือฉบับที่10ลงวันที่20 สิงหาคมนะครับร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงยังคงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังมีฝนตกชุกหนาแน่นโดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มี ฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยตามลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและที่ราบลุ่มบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับระวังสภาวะน้ำท่วมเฉียบพลันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปุ้ย
วันนี้เตรียมยศสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหลเจ้า
ครับ
ห้องข่าวค่ะเจ้า
สวทนั่นครับ
อ๋อเจ้าเจ้าอันตะวาไปกาดพอดีมีคนเก็บกระเป๋าสตางค์พร้อมมือถือเฮ้อบ่ฮู้จะขอบคุณที่ไหนอีแน่
เจิญผ่านรายการผมเลยครับเจิญครับ
ครับ
เจ้า ตะวา เวลา6:40เดินกาดพอดีกระเป๋าสตางค์หล่นแล้วก็พร้อมกับมือถือจะขอขอบคุณคนที่เก็บได้ตะวาแล้วก็เปิดฝากไว้ร้านก๋วยเตี๋ยว ฝากไว้ลูกจิ้นและฝากขอบคุณคนที่เก็บได้ตัวนะเจ้า
จื่ออย่างโฮ่ๆครับ
ครับ
รู้จักคือในตลาดนะเจ้าในตลาดรับพัสดุแมลง6:30อะค่ะ
อืม ครับ
ขอบคุณหมดการเลย
เฮาป้าคนดีเฮาก็ดีใจฝากขอบคุณคนที่ได้ฮับตัวอีนะคะ
คร
ครับ
ับ
ไปฝากไว้ด้านลูกจิ้นท่านแล้วคนก็เลยโทรเข้ามือถือเป็นว่าเป็นเก็บได้อีเนี่ย
อ
ฝากขอืบคุณด้วยเนอร์คุณบางนานคนดีๆของมีปะเลอะเนา
ม
คร
ะ
ครับ
ับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
อื้อฮือ
ขอบคุณหมดการเลย
เจ้า
ครับขอบคุณครับ
ครับถือว่าก็เป็นข่าวดีๆเนาะในตอนเช้าวันนี้นะครับ
ข่าวดีๆฮะ
นะครับถือว่าเป็นข่าวดีๆสำหรับคนที่ทำความดี <laughs> ในตอนเช้าวันนี้
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
เว้ย ฉลาดใจบ่ได้ละนะที่สันเจริญเขาเล่าที่ว่าน้ำปลามานะ
ฮะ
ขณะนี้แต่เมื่อคืนนี่ทั้งคืนนี่ฝนตกหนักพอสมควรที่สวนยาหลวง
ฮะ
ครับ
แล้วก็น้ำตรงเนี้ยตะกี้ที่ท่านสุรพลท่านบอกอ่ะมันก็จะออกมันเป็นห้องว่าน้ำลักเนาะน้ำห้วยน้ำลักก็จะผ่านมันสันเจริญก็จะลงมาสมทบกับน้ำย่างที่ปางสานะมาเจอ
นำละ
อืม
น้ำใหญ่ปางสาแล้วก็จะลงมาสู่น้ำน่าน ขณะนี้ตีในพื้นที่ตรงนั้นนี่ติดต่อไปได้เลยเขาบอกฝนตกตกนักขนาดนักเลย
เอาตีอันปี ขึ้นไปข้างแรกมั้งครับ
เจ้าใจละใจละเจ้านั่นแหละน้ำลักที่มันทะลักลงมาแล้วนะนี่คือว่าจากห้วยจากห้องลงมาที่ห้องมีหมัดมันวัดมันได้เนาะ
ครับ
ครับ
จะมาสมทบลงที่ บ้านฝั่งสาที่สะพานพุทธนะจะมาสมทบเป็นน้ำย่างเสร็จแล้วก็จะออกมาที่ตำบลลิ้นบ้านภูค้าก็จะมาสมทบเป็นน้ำน่าน มันก็จะมาป้อเป็นน้ำใหญ่นะต้องระมัดระวังนะตุ้ยเนาะ
ครับจะได้อันท่าจะได้ความเคลื่อนไหวในวิการติดตามจะได้กระจ้องคอกันต่อไปครับเนาะ
เจ้าเจ้าเดี๋ยวถ้าตั้งสายตั้งไหนคุณรายงานมาก็จะโทรเข้ารายการตลอดเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เจ้าเจ้าสวัสดีเจ้า
ก็ขอบคุณหลายๆสาย
ครับ อันนี้ก็ ตะวานี่มันมาตั้งแต่ตะวาแล้วปุ้ยอู้ถึงตะวาไปตุงจ้างไปเจียงกลางก็จะหันน้ำที่ออกมากับห้วยกับห้องนั่นน่ะก็ขนาดนักแล้วนะตะวามาแรงพุ่นแล้วครับมาวัน
ตกก่อนแต่ว่าปีไปตก
ตกครับตกทางวันเลยแถว เจียงกลางเนี่ย คุณว่าไปประเมินเรื่องของอบต.ก็ตกทางวันก็ยังเป็นห่วงอยู่ครับกลับเข้าบ้านมาก็ยังโอ้โหตั้งแต่ปุ่นเจียงกลางพดบ้านเฮาแล้วบดบ่คืน นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฟังในส่วนของตั้งที่ท่านนายกได้รายงานนะครับพี่น้องสำหรับ ในปีนี้เนี่ยวันที่20ปุยกลับมาอู้ถึงปี 49 นะครับ
ใช่มันตรงพอดีนะเสาร์อาทิตย์
ถ้าสองหนุ่มมานั่งด้วยกันบ่ได้แล้วก็จะเป็น
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
ครับ
ตอนนี้ผมรายงานจากบ้านดอนมูลนะครับน่าจะเทศบาลดูใต้
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
ตอนนี้ทางบ้านดอนมูลกับน้ำจะเริ่มเข้าเป็นบ้านเป็นบางส่วนแล้วนะครับ
หมู่13มันก็ครับ
หมู่ที่3ครับผม
ครับแล้วตั้งเทศบาลแล้วก็หมู่เขาป้องกันได้เตือนจะได้ครับ
แล้วตอนนี้จะได้ทำการ จัดทีมเตรียมเผชิญเหตุไว้นะครับนอกของทีมเทศบาลดูใต้นะครับทีมงานป้องกัน
ครับ
และเป็นท่านนายกได้มีคำสั่งมาว่าให้เตรียมความพร้อมไว้ตลอด24 ชั่วโมง ในการเดินช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ กับมีเรือท้องแบนนี้เดี๋ยวพ่อมาออกด้วยทำงานตลอด
เยี่ยม
เวลาเลย
เยี่ยม
ครับผมสุดยอดครับ
เยี่ยมเตรียมไปเลยกันนี่หูละวันเสาร์นี่อยู่กันบ้าน
ครับ
คือผมอยู่ที่บ้านพญาวัฒน์ถึงจุดนึงครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ในส่วนของดอนมูลที่ท่านรายงานเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยกำลังเข้าหรือว่า
กำลังเริ่มไหลเข้าแล้วครับ
อ๋อครับผมครับจะได้กับบอกประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องอยู่บริเวณนั้นได้ช่วยระมัดระวังตัวเนาะ
และประสานกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วครับว่า
โอ้ดีเลยครับ
ทางหมู่บ้านในรับทราบนะครับว่าในบ้านตั้นดินหลังไหนต่ำๆหรือว่าพื้นที่เสี่ยงนะครับ
เก็บได้เลย
เก็บเนาะ
เคลื่อนย้ายเก็บของได้เลย
ครับ
ครับผม
เพราะว่าปริมาณน้ำมันจะลงมาเห็นอยู่นะครับ
นะครับ ครับ
ซื้อน้ำซื้อตากันเก็บไว้เห็นเนาะดีดี
น้ำตายังก็ซื้อไว้ได้ครับเพราะว่ายังมีเวลาอยู่
ดี เยี่ยม
นะครับ
ป้องกันของดูใต้สุดยอดแต่ว่านั่นกับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจะได้กันโทรรายงานครับเนาะ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านขอบคุณท่านนายกตัวเนาะท่านนายก
อีกานายกเทศ
ก็เพิ่นห้อง
ผมห้องแค่หนำนะผมจำชื่อแต้ผมไม่ได้
เนี่ยนะ <laughs> นะครับท่านรองนายกท่านอาจารย์นพไกร
นพไกล
ชัยชอฟ้า
ได้ผมคนไหนก็ท่านรองนายก
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นฝ่ายบริหารของอบตของเทศบาลตำบลดูใต้นะครับ
ครับฝ่ายป้องกัน
สามแยกส่วนตาลมันก็จะเป็นน้ำตั้งตรงนารินน่ะเนาะตั้งห้วยหลี่ที่เข้ามานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็แถวหน้าบ้านปีพรเทพกับบุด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 ขึ้นมาละ
นี่นะ
นะครับเนี่ยครับหลังสวทเขาเนี่ย
ซอย 3 ซอย3
ซอย3นะครับมันก็ขึ้นต่อมาบับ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 มันก็อาจจะเป็นน้ำจากตั้งบนป่าเพราะเป็นน้ำใสๆไงปุ้ย นะครับไม่ใช่น้ำตาลแน่นอนนะครับ น้ำใสใจจริงเป็นน้ำปลาที่มาจากตั้งบนนะครับก็ตัน
น้ำใสใจจริง อ่ะเตรียมระวังกันนะครับเนาะเฮ้ยแต่ว่ามันมีข่าว
ครับ
ที่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
ครับ
ผมอยากจะขอปรึกษาหรือขอความคิดเห็นพ่อแม่พี่น้องเมืองน่านเนาะ
ว่า
ว่า
ว่า ไอ้มอเตอร์ไซค์เงินนอกระบบนี่มันหยังมันนักมันนักง่าว
มอเตอร์ไซค์เงินนอกระบบ
ครับพ่อแม่พี่น้องจะมีความคิดเห็นจะใด
ผมถามว่าปอพี่น้องเปิดกับใครไม่แต่ผมถามว่าคนกู้ไปกู้เขาอย่างมานักแต่อันน่ะ
เกิด
เขาเจอคนกู้เพราะว่าผมไม่พอละ7-8 ไร่กู้แต่ละวันใจวันละปันไป2 ปันมีปัญญาเหลือข้าราชการก่อน อีดีกว่าก็เขาช่วยลดลงกันบ่ฮือกู้บ่ดีกะมากู้ฮือคนในเมืองนั้นกู้ถูกๆบ่ดีกะ
อันนั้นก็ขอความคิดเห็นครับคือมาพี่น้องเนาะ
โอ้ถ้าเจ้าบ้านเปิดกับเปิดว่าก็ย้อนสู่ไปกู้นั่นน่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของอันคนเมืองน่านแต่เป็นเรื่องของ คนที่หมุนเงินมาตันนี่เป๊บหันใจได้บางคนนี่บอกหันบ่ตันแน่ ญี่ปุ่นใส่ปุ่นใส่เพถ้าว่าเอามาโอ้ในรายการผมกับคนส่วนน้อยนะครับเนาะ แต่ผมไม่ได้เรียนท่านผู้การมาละท่านผู้การก็ยอมรับว่า เขาไม่มาให้กู้ ถ้าไม่กู้ก็ไม่มีเงินกู้ ก็ไม่มีหมวกกันน็อก อีนะครับ
นี่เกี่ยวจังคนจังหวัดสระแก้วกับคนจันทบุรีพุ่นน่ะมาหา
แน่นอนครับเพราะว่าคนมันในใจดีไปกู้ผลบ่ฮื้อเหตุนั้นนะครับถามนะไข่กู้ในการเนี่ย ถ้าฮือแม่กล้าจ่ายเงินได้เกือบ 100% เก่งมาก แต่คนที่กู้ส่วนดีกับมูดิ่งหมวกกันน็อกเปิดว่าดีครับดีมากรักษาระเบียบวินัยการเงินก็ดี นะครับเนาะขออนุญาตครับ
ครับ ก็คงต้องไปรอฟังเรื่องนโยบายของรัฐบาลในอนาคตตั้งหน้าปุ้ยนะครับการแก้ปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบที่แต่ก่อนที่เปิ้นเคยอู้กันรณรงค์กันอยู่พักหนึ่งมันก็จะหายไปแต่ตอนนี้ก็เหมือนเก่านะครับที่ท่านอู้ถึงก็คือเป็นคนต่างจังหวัดแต่มาปล่อยกู้ในเมืองน่าน
แน่นอน ครับ
พอบ่ได้ปุ๊บมันตัวซ้ำเนี่ยบ่ฮู้ไผเป็นไผกันแล้วกันบ่ไว้หน้าอินหน้าพรหมนะครับในส่วนของบุคคลเหล่านี้นะไอ้ชุดดำทั้งหลายนี่นะครับแต่ว่าคนเมืองน่านที่คือปล่อยกู้เนี่ยบ่ค่อยมีแต่แดะยังปุ้ยว่านะโอ้ยคนนี้ก็ญาติคนนี้ก็ญาติ
แต่ก่อนก็มีแขกที่กู้ในการท่านเดินอู้เอ้ยกันพอกับสมาร์ทไปเยอะนั่นน่ะยังใจพวงในสมาร์ทเอากับขอโทษนะครับ
จะไปเต็กไปเน็ก ครับครับแม่นน่ะ อ่า
เปิ้นหิวทราบโอ้ไปเก็บเงินกู้ม่วนกะ
ครับบ่ได้ก็ร้อยก่อนเอ้ครับนี่มันบ่ได้เอ้ครับนี่
ไว้ก่อน เขายังเดินตัวนี่บ่เดี๋ยวในสมวกกันนอกมานั่งสูบบุหรี่ล้อหันละ
โทษครับ
สักวันก่อนจะตีนเนอเพื่อหลังดีเบตท่านน่ะมาสองคนนั่นน่ะมันเตะขวาพอหน้ากำละ
นี่ก็ฮะ
แต่พอหน้าหาหับ นั่งพอหน้าผมหันน่ะ
อื
ว่าผมใส่หมวกกันน็อกเหรอ
ม อืม
ยังไม่จะไล่เก็บของคุณเนี่ยกำก่อนไม่เคยเกลียดแต่ไม่พอหน้าผมยังพอแบบมีปัญหาเนี่ย
อ๋อ พอความรอความอย่างนี้บ่ได้ขึ้นกัน
บ่หันแล้วใส่หมวกกันน็อกบ่รอบ่แลแล้วแต่ว่า
บ่อ๋อครับ
<laughs> นี่ครับ
ครับคุณปุ้ยครับ
ครับ
ครับ
ถ้าไปโทษคนให้กู้อย่างเดียวก็บ่ได้นะครับเนาะ ผมเนี่ยมีประสบการณ์ด้วยตัวเองตอนผมอยู่บางใหญ่นะครับ
อ่า
ผมกู้เงินสหกรณ์ สหกรณ์ธกสอย่างเนี้ย ผมไปลงทุนไปปล่อยพวกเขาไปเจอว่าตั้งใจไปให้เขากู้ครับเขาถึงมาอ้อนวอนถึงบ้านมากราบมาไหว้ปุ๊บดอกอย่างนี้ก็ยอมเพิ่มหมดอ่ะ
แม่น นั่นนะมันจนตีนจน
แม่นนะพี่
ใช่มาถึงเนี่ยผมยังใช้หนี้สหกรณ์ยังไปเสี่ยงเลยถึงวันนี้
มือแล้วนะ อืมกะ
พอได้หัว ดอกเบี้ยก็เก็บไปเยอะแล้วอ่ะแล้วก็นี่ถ้าอยากได้ผมว่าผมไปปรึกษาตำรวจแล้วอย่าโอนบางคนก็หนีไปอยู่แถวบ้านแพ้วไปครับพี่ครับไหวครับไปตัวซ่อหาเขาขอแค่ต้นนั้นนะเขาก็ยังมาเฮ้อครับ
อืม
ไอ้คนเวลามันอยากได้เงินเนี่ยมันอ้อนวอนเปิ้น
พี่พ่อกะ
ขึ้นไปจ่อคอเขาหน้าดอกเบี้ยก็เสนอให้เปิ้นเอง
อืมเนี่ย
ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นจะเอครับพอได้เงินไปแล้วเนี่ยไปหันยาหัวหมอครับ
หายแซบแต่
มีประสบการณ์กับตัวเองอย่าไปโทษจะโทษสองฝ่ายก็ได้บางคนก็ตึงมีแต่ซื้อเนี่ยมีเงินผ่อนกู้บนมีแต่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงนี่เนี่ยครับมันจะเอื้อครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่
พี่อาครับสมาร์ทครับเจ๊กังเจ๊
ครับสวัสดีครับ
เจียกลางฝนตกก็ครับ
กังฝน
โต๊ะครับโต๊ะครับผม
นัก
ตั้งแต่
ครับ
ตก
ครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจ๊กังตกเจ๊กังตก
ตั้งแต่ตะวามาปุยตะวาผมไปก็ครับสภาพก็อย่างที่ ท่านได้แจ้งมานั่นนะครับ อ้าวนะครับ
โอ้เดี๋ยวขอแหมกำเรื่องเนี่ยใบปิ๋วหน่อยเดียวนะ ไม่เดียวผมก็
อ๋อ
ยังมาเข้าใจง่าย
ติดจำตู้นั่นนะ
เข้าใจง่ายแต่หนังสือหนังหาที่เปิ้นเตือนนะระวังระบบเงินกู้มาใครพูดเรื่องขออนุญาตด่าคนกู้ตัว
นะครับ อืม อ๋อ ไอ้นั่น มีจื่อเห็นน้อยหนึ่งแล้วมีเบอร์โทรศัพท์เห็นตอนนั้นนะ
แน่นอน เงินด่วน
เงินด่วน
มั่นคง <laughs> ติดต่อเบอร์โทร 0816250930
มีเบอร์ไป
เบอร์ผม ได้กระดอก
<laughs> มีกัน
จะกู้กรุงเทพเพิ่นยังยิ้มอยู่เพิ่น
เออ
นะครับไปขอตีไปเวียงสากำแต่ว่าบ่าย
ครับ
3 โมงเนี่ยเหตุการณ์ที่พ่อแม่พี่น้องบ้านต้นหนุน พอพี่น้องตำบลกลางเวียง แล้วก็หลายคนที่รับทราบข่าวทางทีวีคืนแล้วก็ ข่าวได้อุตบาปกรรม เป็นเรื่องตีหน้าอันนี้น่าใจครับ บ่าย 3 โมงในร้อยตำรวจตรีชานรงค์จันยานะหมวดโจนี่นะ
ครับ
ได้รับแจ้ง เรื่องการฆ่ากันตีเพียงสาเดี๋ยวผมเพิ่งไปฟังเสียงเลยมีผู้สื่อข่าว
คนร้ายนะครับ
กิติมศักดิ์อยู่ตีเพียงสาร้อยตรีกำจัดผู้สื่อข่าวของที่นี่เมืองน่านนะ
มีโรค
ครับ
ไปฟังเลยครับบรรยากาศปีนะครับให้ฟังก่อน
แต่ครั้งหนึ่งเคย มีปัญหานะครับก็ครั้งนี้ก็
ครับ โอ้ไป
สำหรับครั้งนี้นะครับก็สำหรับคนร้ายนี่ก็อยู่ในบ้านอยู่กับบ้านป่อบ้านแม่
ครับ
บ้านป่อบ้านแม่ถึงป่อก็ชื่อป่อเวทพริกเพชรอายุ80
ครับ
ปี
ครับ
นะครับส่วน แม่ก็คือนาง แม่ บัวเขียว
ครับ
อายุ60 กว่าปี
ครับ
แล้วก็คนร้ายนี่อาจจะคลุ้มคลั่ง
ครับ
แล้วก็เกิดฆ่าพ่อฆ่าแม่
ครับ
นะครับโดยใจมีดและก็ขวาน
ครับ อืม
นะครับฟัน
ครับ
พ่อแม่นี่เสียชีวิตในบ้าน
ครับครับ
พอดีพี่สาวมาหา นะครับก็ได้ทำร้ายพี่สาว
ครับ ครับ
แล้วก็พาฟันพี่สาวแล้วก็
นี่คืออย่างเลือด
คือเลือดของ พี่สาว
ครับ
นะครับ ลากมากลางถนน
อืม
แล้วก็พอดีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแจ้งมา คนร้าย
ครับ
ก็วิ่งหนีนะครับ
ครับ
วิ่งหนีแล้วก็คนร้ายก็คงจะไป อาจจะไปพลาดนะเอาหัวไปทิ่มกับเสาแต่คนร้ายก็ตอนนี้ก็ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับ
และศพเก็บไปแล้วกัน ไหน ส่งเมสเสจไปแล้วนี่ ส่งเมสเสจไปแล้วอ่ะ
ท้องครับเป็นผู้ชายนะฮะเป็นอาการทางประสาทรักษามา10 กว่าปีฮะไม่หายฮะ แล้วก็ ฆ่าพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวครับ ครับ ก็ใช้มีดแทงครับมีดปลายแหลมฮะ แล้วก็ใช้ขวานฮะสองอย่างครับทั้งมีดทั้งขวานฮะ